สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนาป้าพาเที่ยวค่ะ เห็นมาอย่างไรเล่าไปอย่างนั้น วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้ป้าจะพาไปดูเขาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ค่ะ หลังวันตรุษจีน1วัน เขาจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ประชาชนทั่วไป จะเป็นปีชงก็ได้ไม่ปีชงก็ได้ไปทำได้หมดค่ะ ที่ศาลเจ้าเรืองจิตหรือศาลเจ้าฮกหวนกง ชื่อจีนเรียกยากค่ะ พอไหว้เจ้าเสร็จรุ่งเช้าเขาจะทำพิธีกัน เขามีข้าวของไว้ให้เรานะคะ ที่ตอนทำพิธีอะค่ะ จะมีเขาใส่ถุงไว้ให้ แล้วเราก็ทำบุญ จะมีของมีส้ม หนึ่งลูก มีขนมถ้วยฟูหนึ่งลูก แล้วก็มีเส้นหมี่ มีกุ้ยช่าย แล้วก็มีรูปต่างตัว ที่ป้าแกะออกมาให้ดู แล้วเราก็เอาไปให้พระทำพิธี แต่ปีนี้เขาจะไม่เข้าทรงค่ะ เพราะว่ามันมีมาตรการต่างๆเนาะ เกี่ยวกับโควิด เนี่ยเข้าไปข้างในแล้วก็เขาจะเอาส้มกับขนมให้เราถือเอาไว้ แล้วก็เขาจะลูบเอาใบต่างตัวมาลูบข้างหลัง แล้วก็เขาก็ไปใส่ไว้ในตะกร้า เพื่อเอาไปไว้ทำพิธี พอเข้ามาข้างในเราก็ต้องไหว้พระให้ครบทุกจุดก่อน ทั้งหมดในนี้มันจะมีที่ไหว้พระทั้งหมด 15 จุด เราไหว้พระให้ครบก่อนค่ะ ไหว้พระให้ครบทุกจุด แล้วก็ถึงจะทำพิธีได้ ไหว้พระก็อธิษฐานขอพร ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มีความสุขอะไรก็ว่าไปอะค่ะ พอเสร็จแล้วเขาจะมาทำพิธีให้ แต่ตอนทำพิธีนี้ป้าจะไม่ถ่ายให้เห็นนะคะ เพราะว่าเกรงใจคนเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องรักษาสิทธิ์ของเขาด้วย มันอาจจะไปละเมิดสิทธิ์ของเขาได้ แต่ป้าจะอธิบายให้ฟัง พอเราไหว้พระเสร็จ เขาก็ให้ขนมเรากับส้มถือเอาไว้ แล้วก็เขาจะเอาตรามาประทับข้างหลัง แล้วก็ประน้ำมนต์ให้ แล้วก็ส้มกับขนม เขาจะให้เราเอาไปกิน เพื่อเป็นสิริมงคลให้เป็นอานเป็นอานพระบอกอย่างนี้พระบอกว่าเป็นอานเป็นอาน วันนี้เสียงป้าแปลกๆไปเนาะ เป็นหวัดค่ะ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ส้มที่เราจะเอาไปปอกกินเวลาเราปอกเราต้องโยน เปลือกไว้ข้างหลัง โยนเปลือกไว้ข้างหลังที่ในนี้ค่ะในอาร์มเนี่ยเขาจะมีที่เอาไว้ให้โยน พอเรากินพอเรา เสร็จพิธีแล้วเราส้มปอกปอกปอกแล้วก็เอาโยนเปลือกไปหลัง แล้วก็เรากินได้ค่ะกินได้หมดเลยเพื่อเป็นสิริมงคล ให้โชคดีมีทรัพย์ร่ำรวย เราตรุษจีนนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะขอให้เป็นอานเป็นอานทุกคนเหมือนที่พระให้พรนะคะ ขอให้โชคดีมีเงินเฮงเฮงรวยรวยทุกคนค่ะ คิดอะไรทำอะไรขอให้สมปรารถนา ยูทูบเบอร์ทุกคนก็ขอให้สำเร็จ สำฤทธิ์ผลทุกคน นะคะ ขอให้โชคดีมีลาภทุกคนค่ะ คนที่ยังไม่สำเร็จก็ให้สำเร็จภายในเร็ววันค่ะ และป้าขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ยัง เดินได้ตกแตกตกแตกอยู่ค่ะยังไม่ไปถึงไหนเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดให้กำลังใจขอบคุณทุกคนที่มากด Subscribe ให้มากดติดตามให้ มากด love กดไลค์ให้ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ เข้าไปข้างใน YouTube ก็ มีพี่น้องลูกหลานทุกคนก็ช่วยสอนช่วยแนะนำต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าทุกคน ที่ภูเก็ตนี้ทุกปีเลยค่ะ พอไหว้เจ้าเสร็จหนึ่งวันหลังจากวันตรุษจีนแล้วเขาก็จะทำพิธีสะเดาะเคราะห์แบบนี้ค่ะ ใครจะไปสะเดาะเคราะห์ก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่ส่วนมากคนเขาจะไปกันค่ะแต่ปีนี้คนจะน้อยมากปกติคนจะเยอะมากเข้าคิวยาวไปถึงถนนแต่ปีนี้คนน้อยเพราะว่ามันด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะมาตรการด้วยแล้วก็ โรคระบาดก็ยังมีอยู่ยังต้องดูแลตัวเองกันอยู่ แล้วก็คนที่ต่างจังหวัดที่มาอยู่ภูเก็ตเขาก็ ทยอยกันกลับ ยังไม่กลับเข้ามาภูเก็ต เขาก็กลับบ้าน ของเขา ที่ภูเก็ตแต่ปีนี้คนเลยน้อยไปหน่อย ไม่ใช่น้อยหน่อยอะน้อยเยอะมากอะค่ะ โดยที่ว่าเข้าไปก็ทำได้เลยปกติกว่าจะได้เราคอยกันเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมง วันนี้ป้าก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ แล้วขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวย มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีและตลอดไปนะคะ วันนี้ป้าก็ขอสวัสดีค่ะ เป็นงานเป็นงานทุกคนค่ะ เฮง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 ค่ะ รวยรวยทุกคนค่ะ บ๊าย